สวัสดีครับ ฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรวันนี้มาส่งหนูที่จังหวัดศรีสะเกษครับ
เป็นแงนอันโต ล่องไปล่องไปแดกล่อง
นี่ครับฟาร์มที่เรามาส่งหนู
อะไรก็บอก
เจ้าของกำลังให้อาหารอยู่ครับ เอาพี่ผู้หญิงก่อนเลยมั้ย
ไม่เอาพี่
นี่อะไร
มาพี่
มาลงเลยพี่
ถามพ่อเลย
จะคุยกับพี่ไง มาใกล้ๆพี่เขาเลยเขาให้อาหารอยู่
เอาเอาเลย
หนู ลงเสร็จแล้วก็เพิ่งให้อาหารครับ มาพี่นึกนึกนึกยังไงถึง มาเลี้ยงหนูครับ
ก็ ยังไงล่ะ หาอะไรทำ
หาอะไรทำรายได้พิเศษเนาะรายเสริมรายได้เสริม
เออรายได้พิเศษ ว่างจากงาน ไม่ขาย
ว่างจะขายลอตเตอรี่ครับแกขายลอตเตอรี่อยู่ครับ
ลอตเตอรี่
แล้ว
เวลาว่างมันเยอะ
ครับ แล้วสั่งหนูผมทางไหนนะพี่
เอ่อ เฟซบุ๊กครับ
เฟซบุ๊กเนาะ เฟซบุ๊กเบิร์ดพิจิตร
ใช่
ฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรครับชื่อเฟซ
ตามใน เฟซบุ๊ก ก็เลย
สั่งหนูนานไหมครับ
ไม่นานครับ
ประมาณกี่วันครับ
ก็ประมาณสัปดาห์หนึ่ง
สัปดาห์นึงได้หนูเนาะ
ได้หนูเลย
ครับ แล้วขายลอตเตอรี่อยู่ที่ไหนบ้างพี่
เราพร้อมเมื่อไหร่เราได้เลย ก็ศรีสะเกษครับศรีสะเกษ
ศรีสะเกษในในตลาดได้ไปไหมพี่
ไปครับ
ไปเนาะ
ไปครับ
ถ้าใครเจอแกก็ สอบถามหรือสั่งซื้อลอตเตอรี่ก่อนได้ครับ
อยากรวยมานี่เลยครับ
<laughs> แล้วระบบน้ำนี่ทำนานไหมพี่
หนึ่งวันครับบอกแค่นี้ หนึ่งวัน
นี่ครับระบบน้ำเขาครับ
สองวันสองวัน
นี่หนูที่มาส่งครับ ดูถังน้ำครับ
บ่อไม่ใหญ่
แกบอกแกทำวันเดียวครับทำระบบน้ำ หนึ่งกระติกอยู่เขาใส่ สามสิบบ่อครับ ทำทำตามแกได้นะครับ วงวงวงบ่อที่นี่แพงไหมพี่
วงละร้อยครับ
วงอย่างเงี้ยนะครับวงละร้อย
ครับแปดสิบ
ครับ แล้วฝานี่แผ่นนึงตัดได้เยอะไหมพี่
ก็ แผ่นหนึ่งได้ มันซื้อไปเป็นคู่อ่ะหกสิบ ความกว้างหกสิบ คู่หนึ่งก็ได้สามแผ่นสามบ่อ
แผ่นนึงได้สามบ่อใช่ไหมพี่
ใช่
มีมีวิธีบอกเขาไหมตัดยังไงถึงจะได้สามบ่อ
ก็มันจะมาขนาดมันก็จะ หกสิบหกสิบเซน
ตัดตัดกี่เซนพี่วัดกี่เซน
คือมันจะมาผ่าครึ่งมาเลยหกสิบ
อ๋อ
ก็คือเราซื้อมาสองแผ่น
ใช่
มันจะตัดเป็นคู่ก็จะได้อยู่มันความกว้างเอ้ยความยาวมันสองร้อยสี่สิบก็แปดสามยี่สิบสี่
ครับ ครับ
เราก็มาวัด จะได้สามบ่อ
ครับ
แต่ถ้ามันจะมีแบบร้อยยี่สิบก็มีแต่เราต้องมาผ่าครึ่งอีกมันก็เหมือนกัน
พี่ขอ อยู่บ้านอะไรตอนนั้น
บ้านทุ่งโพครับ
บ้านทุ่งโพตำบลครับ
สังเม็ก
สังเม็กอำเภอครับ
กันทรลักษ์
กันทรลักษ์
ครับผม
จังหวัด
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษขอเบอร์โทรหน่อยพี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
ห้าห้าสี่แปด
ห้าห้าสี่แปด
ครับ
แล้วหากมีคนสนใจนี้เข้ามาดูได้ไหมพี่
มาได้เลยครับ
มาได้เลยเนาะ
มาเยี่ยมชมฟาร์มมาดูได้เลยครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับครับ
อยู่อยู่ติดถนนอะไรนะพี่เขาเรียกถนนอะไร
ถนนไม่มีชื่อแต่ว่าเป็นถนนลาดยาง
ถนนไม่มีชื่อ <laughs> มุก
ถนน ถนนสังเม็กทุ่งโพ
อะไรนะพูดใหม่ดิ
สังเม็กทุ่งโพ
สังเม็กทุ่งโพถนนนะเนาะ
ครับ ครับ
แล้วต้องโทรนัดก่อนไหมครับเวลามาส่ง ไอเวลาเวลาเข้ามาชม
เอ่อ ก็ต้องโทรโทรมาก่อนก็ได้ครับเพราะว่า
ต้อง ต้องโทรนัดเนาะเพราะไปขายลอตเตอรี่
ใช่ใช่ต้องทำงานด้วย
โอเค ยังไงขอลาก่อนครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ฟาร์มหนูนาหนูพุกใหญ่พิจิตรด้วยนะครับ